มากันแล้วนะครับกับ bnk48 รุ่นที่ หก ตัวจริง มาดูกันซิว่ามีใครกันบ้าง แล้วผมทายถูกไปทั้งหมดกี่คนจากคลิปที่ได้เพิ่งทำการวิเคราะห์ไปนะฮะ คนแรกก็คือน้องมิลินนะฮะ คนนี้ผมให้โอกาสติดไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ก็ถือว่าเปิดมาคนแรกก็ผิดคาดไปเลยฮะ ขอแค่มีโอกาสในการติดก็สามารถติดเข้ามาได้อยู่ดีนะฮะ คนต่อไปครับน้องมิ้น ผมให้โอกาสติด หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ได้แปลกใจครับที่จะติดเข้ามา เพราะว่ารอบที่สองที่ได้มาเป็น candidate เนี่ยจะมีโอกาสการันตีติดสูงมากเลยครับในรอบนั้น คนที่สามนะครับน้องเกรฟโอกาสติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมให้ไป คนนี้ก็มาแรงแซงทางโค้งมาก คนต่อไปครับน้องข้าวเจ้า คนนี้ก็ให้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะ ไม่แปลกเช่นกันเพราะว่าคนนี้ก็มีความน่ารักในแบบของตัวเองด้วยนะฮะ คนต่อไปน้องลูกศรครับผมให้โอกาสติดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไงคนนี้ก็ติดเข้ามาอยู่แล้วแน่นอนนะครับผม คนต่อไปน้องบายนะฮะ คนนี้ผมให้โอกาสติดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น member ที่มาจากการ scout ด้วย ก็ไม่แปลกใจเลยที่จะติดเข้ามาเป็นตัวจริง คนต่อไปน้องแพรวผมให้โอกาสติดไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ทายผลถูกนะฮะ แล้วก็คนต่อมาน้องการ์ตูน คนนี้ก็ผิดคาดเช่นกันครับผมให้ไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาครับน้อง inkchabnk คนนี้ก็ไม่ติดไม่ได้ครับ ผมให้ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ candidate เปิดตัวในวันแรกๆเนี่ยคนนี้มาแรงมากที่สุดเลย ต่อไปน้องเมลครับผมให้โอกาสติดไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ถือว่าเป็นแบบโชคชะตาด้วยแหละ ไปเป็นเต้น backup ใน เอ็ม วี แล้วก็ได้กลายมาเป็น BNK ตัวจริงในท้ายที่สุดนะฮะคนสุดท้ายน้องโรสนะฮะคนนี้ผมให้โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ล่าสุดนะฮะผลโหวตจากการกดหัวใจผ่านเพจ Official เนี่ยน้องก็ได้ไปเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ สมมงนะฮะ คนนี้ที่ติดเข้ามาอีกคนหนึ่งนะรับเข้ามาทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกัน ซึ่งผมทายไว้ว่าจะรับเข้ามา สิบสอง คนฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงมาก แล้วก็เป็นจำนวนที่กำลังดีนะฮะ ยินดีกับน้องๆทั้ง สิบเอ็ด คนด้วยที่ติดเข้ามาเป็นตัวจริง ส่วนคนที่ยังไม่ติดเข้ามาก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะว่าโอกาสหน้าก็ยังมีใหม่เสมอ แล้วเพื่อนๆล่ะครับทายถูกไปทั้งหมดกี่คน